ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ มีเติมโดโลไมต์ใส่ปุ๋ยหมักในแปลงผัก เพื่อเป็นการบำรุงดินนะคะ ข้าวพันธุ์พระราชทานนะคะก็ขอแม่โจ้สองข้าวเหนียว นะคะ สมัยเมื่อตอนเป็นเด็กที่คุณพ่อคุณแม่ได้พาดำนา พาถอนกล้า ไม่ข้าวเหลาด้วยค่ะเตรียมไม้ข้าวเหลาไว้เด้อ รับรองเลยว่าท่านเพิ่นหรอกค่ะเจ้านายค่ะสู้ๆค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะท่านนายอำเภอค่ะ ท่านเกษตรจังหวัดทุกท่านท่านนายกอบจเตะกราบแห้งเลยค่ะทวนเลยค่ะเสียง ให้กำลังใจหน่อยค่ะ ปรบมือดังๆให้กำลังใจท่านพ่อเมืองของเราหน่อยค่ะ เริ่มนะทวนเลยค่ะ มาเด้ออย่าล้ำลึกนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่รอบแปลงนาเยอะแยะมากมาย เป็นงั้นค่ะท่านมนาคะ
ชาวบรบือแล้วก็ พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการ จากสารคามนะครับที่มาร่วมกิจกรรมลงแขกดำนานะครับของ โรงเรียนบ้านสองแมวนะครับต้องถือโอกาส บอกว่านี่เป็นความ เป็นหมุดหมายของอำเภอบรบือนะฮะที่จะทำให้โรงเรียน บ้านสองแมวเนาะนี่บ้าน เป็นแหล่งเรียนรู้ นะครับที่จะเชื่อมโยง โรงเรียนส่วนราชการแล้วก็ ภาคประชาชนภาคอาชีพ นะครับเรามีของดีอยู่ในบ้านโรงเรียนบ้านสองแมวคือพื้นที่ 80 ไร่โรงเรียนที่มีพื้นที่ 80 ไร่ นะครับ ที่ซ่อนไว้ยังไม่ถูกเปิดเผยยังไม่ถูก ขุดค้นออกมาแต่ว่าเราเตรียมไว้แล้วมาหมุดหมายที่จะลงวันนี้คือ เราจะให้โรงเรียนบ้านสองแมวเนี่ยเป็น ศูนย์ ศึกษาและทดลองการ เผยแพร่การเลี้ยงข้าง เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็น signature หนึ่งของอำเภอบรบือนะครับนอกจากมันแก้วแล้วยังมีข้าง มันแก้ว
พวกเราอยู่ห่างกันนะคะกลัวน้องเขาตกใจนะคะ ไถนาเสร็จถึงจะมาลงดำนานะคะ ไฟปาดก้ากับติปาดก้าไว้เด้อค่ะ